สวัสดีพบกับธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
วันนี้จะพูดถึงเรื่องขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคืออะไร ไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเลย ขันธ์ห้าหรือเบญจขันธ์เป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่สอดคล้องกับเรื่องของทุกข์ตามหลักของอริยสัจสี่โดยมีความหมายว่ากองรูปธรรมและนามธรรมทั้งห้าประการที่ทำให้เกิดมาซึ่งตัวตนหรือเกิดเป็นชีวิตขึ้นมาโดยอาจจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็ได้ว่าเป็นส่วนประกอบห้าอย่างที่รวมกันแล้วก่อให้เกิดเป็นคนและเป็นสัตว์ขึ้นมานั่นเอง โดยขันธ์ห้าก็จะประกอบไปด้วยห้าสิ่งก็คือหนึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ โดยแต่ละอย่างก็จะมีความหมายของตัวเองโดยรูปนั้นก็เปรียบเสมือนว่าเป็นรูปร่างพฤติกรรมคุณสมบัติต่างๆของร่างกายและส่วนประกอบต่างๆที่เป็นรูปธรรมทั้งหมดของร่างกาย สอง เวทนาเวทนาเนี่ยก็คือ ความรู้สึกทุกข์ความดีใจความเสียใจสามสัญญาสัญญาก็คือเป็นในเรื่องของการจดจำว่าเราเคยทำอะไรมาเราเคยได้รับอะไรเคยได้สิ่งไหนมาในอดีตหรือในปัจจุบันที่เรากำลังจะได้ในต่อต่อไปสี่สังขารสังขารก็เป็นในเรื่องของจิตปรุงแต่งความคิดปรุงแต่งแยกแยะสิ่งต่างๆจะต้องทำอย่างไรจะเป็นอย่างไรเป็นในเรื่องของการปรุงแต่งการคิดแยกแยะห้าวิญญาณก็หมายถึงในเรื่องของการรับรู้ไม่ว่าจะผ่านทางตาจมูกลิ้นหรือกายหรือทางจิตใจเดี๋ยวเรามาดูการเปรียบเทียบในชีวิตจริงกันว่าขันธ์ห้าเนี่ยเปรียบได้กับอะไรอย่างที่หนึ่งคือรูปก็คือรูปร่างร่างกายของพวกเราไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เกิดมาก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไปนี่คือสิ่งที่เราเห็นได้ก็คือรูป สองเวทนาก็คือความสุขและความทุกข์ทุกคนก็จะมีความสุขและความทุกข์รวมถึงการวางเฉย ซึ่งพระพุทธศาสนาเน้นให้เราในอยู่ในเรื่องของการวางเฉยเป็นหลักในเรื่องของสัญญาก็คือเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราได้จดจำมาเช่นเราจดจำได้ว่าไฟมันร้อนน้ำแข็งมันเย็นสี่สังขารสังขารก็คือพูดถึงในเรื่องของจิตปรุงแต่งเช่นวันนี้เราอยู่ใกล้ไฟหรืออยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เราเจอแดดเราร้อนเราก็มีจิตปรุงแต่งว่าเราจำมาได้จากสัญญาว่าน้ำแข็งเนี่ยมันเย็นเราก็คิดไปเลยว่าการที่เราไปหาซื้อน้ำเย็นๆน้ำแข็งมากินเนี่ยมันจะช่วยเราเนี่ยดับร้อนได้นี่คือในเรื่องของจิตปรุงแต่งที่เกิดมาจากความจำห้าวิญญาณก็คือจิตรับรู้เราจะสามารถรับรู้ได้ผ่านสิ่งต่างๆก็คือทางสายตาทางหูจมูกลิ้นกายและใจ ซึ่งอันนี้เหมือนเราได้รับรู้ในเรื่องของรสชาติของน้ำที่เย็นและอากาศที่ร้อนเรากินน้ำผ่านปากผ่านลิ้นของเราเราได้รับความเย็นและเราก็ได้รับความร้อนจากการที่แดดส่องลงมา นี่คือขันธ์ห้าใน ชีวิตประจำวัน ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับ